มาเด้อ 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 วันนี้มี ข้าวเหนียวร้านหมูทอดเชียงไฮ้เป็น ข้าวเหนียว แหนมเอ็นหมูทอดใช่ป่ะบอกเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เอ็นหมูทอด เท่าไหร่ห่อนี้
30
30อันนี้ก็40อ่ะ
ค่ะ
ร้านพี่คนเดิม
อ่า
ไก่น่องละ20 <laughs> กัดไปคำหนึ่งแล้วน่องใหญ่มากเลย วันนี้แบบ อยากกินหมูแต่ว่าไม่มีวันนี้ เราไม่ได้เปิดแฟลชอ่ะเปิดแฟลชนะ นี่ก็ตึงแล้วนึกว่าตอนแรกบอกให้โบซื้อแต่ข้าวเหนียวมาโบจะชอบเสียดายก็ซื้อแบบนี้มามันก็จะได้หมูด้วยไงใช่ป่ะอันนี้เท่าไหร่25
30
อ๋อ30โอเคโอเค นะเด็กนอนกินข้าวไม่ได้นะเด็กกินข้าวกับอะไรไข่เจียว นี่อันนี้เบคอน นี่มา20 บาทเองถูกเลยไส้กรอกพันเบคอน หนูต้องลุกขึ้นมากินข้าวนะครับรู้ไหมครับ เออ
ตัวไอ
อ่ะ อ้ำโชว์ไปหน่อยโอ้โหวันนี้กินช้อนเด็กด้วยเหรอ
สลับ ใช่
อ้ำเยี่ยมไหม เอา เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยมา
อิ่ม
โอ้โห
เรียกหู
แล้วก็
มีทำอะไรนะ มีทำ <laughs> โอ้ยขอโทษครับ
ใช่ไปมาก
<laughs> มีกินคำใหญ่ไปเหรอคำเล็กคำใหญ่น่ะขอโทษขอโทษ
ขอโทษครับ
อร่อยไหม อร่อยแต่คำใหญ่ไปหน่อยเนาะ
อืม
เรียกหู
ขอโทษขอโทษลืมไปนึกว่าปากตัวเอง
เรียกหูเรียกหู
<laughs> เราก็นึกว่าปากตัวเองขอโทษทีอุ้ยวันนี้ทำไมข้าวเหนียวมันแข็งวะลม นี่ นี่ เดี๋ยวพริกเขาให้พริกมาแบบเบ้งๆนะแสดงถึงความเป็น
ตัวไอครับตัวไอ
แหนม
โอ้โห
นะ
ไข่
ดีครับ
ไป
ความนิ่มวันนี้ไม่ค่อยนิ่มฮะ
แมว
แต่หมูอร่อยมาก ลอง
ไอ
เขาไม่ได้มีทุกวันใช่ไหมบอก
ก็มีทุกวันแหละแต่อยู่ที่ว่าวันไหนหมดเร็วหมดช้า
อยากกินไปซื้อดูต้องซื้อเช้าๆ
ตัวไอ
หมูทอดเชียงไฮ้
นะ
หมูทอดเชียงไฮ้แต่ขายที่กรุงเทพขายที่ตลาด37
ไอ
แบบแมน
นี่ไม่ได้อยากกินไก่นะโบซื้อมา
ป่ะ
ไอ
ก็ไม่มีหมูเลย
ไอ
เราซื้อมาน่องเดียวก็พอแล้วเพราะว่าไก่ถ้ากินไม่หมดอ่ะพรุ่งนี้มันจะไม่อร่อยหรอก
มันโบกินไม่พอ
ไอ
โอ้ เป็นห่วงผัวที่สุดอะ
โอ้โห
มีแค่ตำถั่วกับข้าวเหนียวก็โอเคนะ
ไอ
ก็มีแบบอะไรสักหน่อยหนึ่ง
ไอ
หมา
หาข้าวทานกันด้วยนะเพื่อนๆนะ
ไอ
ชอบมาก วันนี้
ไอ
เผ็ดมากอ่ะ
อืม
เผ็ด
ไอครับเลย
อืมใช่
บักสีดานะ <laughs> ของคนเหนือเขาเรียกว่า อะไรวะจำไม่ได้แล้วเรียกไม่เหมือนกัน เป็นคนเหนือจริงวะจริงแต่โตกรุงเทพ
ไอครับ
ฟังหูเฮือง
ต้มไง
แต่อู้บะจ้าง นี่
เอา
ก็ว่าอยู่มันคุ้นๆนะมะเขือเทศ ภาษาเหนือคือ บะเขือส้มหรือว่ามะเขือส้มเนาะที่เขาเรียกมันส้มเพราะว่ามันคงจะเปรี้ยวๆอ่ะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียกว่าบักสีดา
สีปูสีฟ้าเอาเอง ไอ ตะกุด
เราไม่ได้กินไก่อ่ะ นี่กลับแบบคำนึงนะ ไก่ทอดตลาดบูมบูม น่อง20 บาท กินไม่หมดหรอกแช่เย็นไว้กินได้ แต่ปูร้านพี่เขาแบบนั้นนะ ปูสด
ตัวครับ
หาข้าวทานกันด้วยนะครับ
น้องว่าอยากอะไร ไม่ถนัด
ส่งกำลังใจให้พี่น้อง ภาคใต้ด้วยเพื่อนดูหาดใหญ่เหมือนกัน เพื่อนขนของไปอยู่ที่ปลอดภัยครับ แต่บางคนเพื่อนรักนะ แต่ว่า บางคนก็ออกจากบ้านไม่ได้ครับเป็นกำลังใจมาก ขอให้ปลอดภัยทุกครอบครัวนะครับดูข่าวแล้ว น้ำตาไหลเลย
โอ้ย
ส่งกำลังใจครับ คนไทยด้วยกัน ไม่มีงบที่จะไปช่วยเขาไงถ้ามีงบก็โอ้โหถ้าเรามีงบเราก็ช่วยนะ ไม่มีงบก็ส่งกำลังใจไปให้เขาปลอดภัยเนาะสวดมนต์ไป เนาะแผ่บุญกุศลไหมครับขอให้รอดปลอดภัยนะ
ไม่
สาธุก่อน
ครับ
ขอให้ชาวใต้ปลอดภัยนะครับ
อะไรครับ
บ๊ายบาย
อะไร
ครับกดไลค์ใช่กดแชร์
กิกาม
ถูกใจกด
กิกา
สบายสบายสไตล์
ไงยายาว
โอเคครับ
ดักดา
เขากำลังซึ้งอยู่เลย ส่งกำลังใจ
ไก่
ให้ชาวหาดใหญ่
เอาไก่
ทุกคนนะครับ
กดนะครับ
สู้ๆ
กูกูอุ้ย
ไม่เขียนแบบนี้
ไปลาอุ้ยปู โอ้ยปูสดปูสด
มาเร็วนะพง เอาอีกคำหนึ่ง
โอ้
ไม่เอาคืนนะ ถ้าเอาคืนทำไง
แม่งกูเป็นคนเหนือจริงวะกินอย่างคนลาว
ไม่เอาของเล่นให้อีกเร็ว
<laughs> แต่ทางแม่ก็มีเชื้อทางอีสานอยู่นะ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องกว่าภาษาก็ฟังรู้เรื่องทั้งสองภาษานะภาษาเหนือภาษาอีสานภาษาคล้ายๆกัน
เอาน้ำให้หน่อยให้โบ ปกติต้องบอกนะ
อิ่มยังครับ
อิ่มครับ
ครับไปละไป Have a nice day ครับผม ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน คนลำบากกว่าเรายังมีเยอะจริงนะ เข้าใจคำนี้เลย มีข้าวกิน มีบ้านนอน มีที่อยู่อาศัย มีเงินใช้ ทุกวันก็ถือว่ามีความสุขมากครับโอเคครับ